สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูร้านอาหารไทยขายที่ตลาดนัดในฝรั่งเศสค่ะ ขายอะไรบ้าง เป็นเป็นยังไงมายังไงมาเปิดร้านขายของที่ตลาดนัดที่ฝรั่งเศสได้ ชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปคุยกันแล้วซึ่งเมืองที่เราไปนะคะ ชื่อเมืองว่าโปลอง เมืองเนี้ยห่างจากบ้านของเราถึง ห้าสิบแปด กิโลเมตรเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ดิฉันจะนำพากายหยาบไปหาพี่แกเนี่ย มันก็จะมีค่าน้ำมันเอ่ยค่าที่พักเอ่ยเพราะว่าขับรถไปกลับไม่ไหวอะเหนื่อยนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้สนับสนุนใจดี ห้า ท่านนี้นะคะ ที่ได้กดปุ่ม Super Thanks ปุ่มรูปหัวใจข้างล่างนี้ค่ะ ในการสนับสนุนค่าน้ำมันค่าที่พักในการไปหาพี่เขาในคลิปนี้นะคะ ท่านแรกนะคะ ขอขอบคุณ คุณมงสุมนมาน เจ้าเก่าเจ้าเดิมเมตตาผักบุ้งมาเกือบทุกคลิปเลยค่ะ ขอขอบคุณ คุณโยสิตา ขอขอบคุณ คุณชม ขอขอบคุณ คุณโอปอกิติ และท่านสุดท้ายค่ะ ขอขอบคุณร้าน เอ ซี Shops ค่ะ ร้าน เอ ซี Shops ก็สนับสนุนผักบุ้งมาหลายคลิปแล้วนะคะ เป็นร้านขายผลิตภัณฑ์ความงามค่ะ อาหารเสริมถั่งเช่าน้ำมันมะพร้าว เข้าไปรับชมสินค้าได้นะคะ มีดักคุณไว้ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok Facebook Instagram อะไร ทุกช่องทางเลยนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.
มาถึงตลาดนัดที่เมืองโปลองแล้ว สินค้าที่ขายนะคะ ก็มีทั้งของกินของใช้งานฝีมืองานประดิษฐ์งานศิลปะค่ะ ใครที่สนใจจะรับชมคลิปเต็มๆว่าตลาดนัดนี้เนี่ยร้านอื่นๆเขาขายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะแปะ <laughs> เดี๋ยวเราจะแปะคลิปไว้เวลาที่คลิปนี้จบปั๊บมันก็จะมีคลิปแนะนำอ่าดิฉันก็จะแปะเอาไว้นะคะเข้าไปรับชมกันได้นะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะพาไปบุกร้านคนไทย มีลูกค้าต่างชาติมาต่อแถวยืนมุงซื้ออาหารไทยกันใหญ่เลยนะคะ แอบส่องข้างในนะคะ ก็เห็นพี่ผู้หญิงคนไทยใส่ชุดเหมือนแม่ดิฉันเลยค่ะ ลายลายพิ้วๆแบบนี้ค่ะกำลังขมักเขม้นจัดของอยู่หลังร้านค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างหมุนๆเหมือนไก่ย่างห้าดาวขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขากันค่ะ
อ๋อสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อประภาสทูปปูค่ะ
ค่ะ แล้วพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
จาก มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ
เปิดร้านนี้ได้กี่ปีแล้ว
ประมาณสามปีเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
อ่าโอเคนะขายดิบขายดีอะอะไรหมดแล้วเนี่ยโบเบ
จ้ะ ตอนแรกก็ อันนี้ผัดหมี่กับผัดไทย แต่อันเนี้ยรอบสองแล้วมีข้าวอ่ะผัด
หมดแล้วนะ
ข้าวผัดรอบสอง
อันนี้เนื้ออะไรจ๊ะ
อ่า เนื้อหมูหมูผัดพริกโหระพารอบสองผัดไก่มะม่วงหิมพานต์
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อันนี้หมูหวานจ้ะ
หมูหวาน นี่ก็หมูหวานเหรอ
อันนี้ก็หมูหวาน อันนี้ก็
แปลว่าขายดีใช่ไหมคะ
จ้ะขายดี
อ่า
อันนี้อย่างละรอบสองรอบสอง
ป๊า
อันนี้อันนี้ทอดตลอดเลย
บ อ่า ก็มีปอเปี๊ยะเนาะ
จ้ะอันนี้ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะผักปอเปี๊ยะกุ้ง
ค่ะ โอ
อันนี้ก้ามปูทอด
้
อันนี้อ่ากุ้งชุบแป้งทอด
อืม
อันนี้กุ้งเทมปุระทำเอง
อืม
ซามูซาเนื้อ
ค่ะ
ปีกไก่ทอด
อืม
อกไก่ทอด
จ้ะ
อันโน้นน่ะปลาทอดจ้ะ
ปลาทอดค่ะ กรอบมากค่ะ แล้วดูเนื้อข้างในนะคะขาวจั๊วะกินจิ้มกับน้ำจิ้มไก่นี่คือเป็นตาแซบเลยนะ
มีของร้อนแล้วก็มีของเย็นค่ะ ซึ่งของเย็นก็แช่อยู่ในตู้เย็นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดผัก แล้วก็มีปอเปี๊ยะสดเวียดนาม อะไรร้านอาหารไทยทำไมต้องแบบขายของเวียดนามอ่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่คนฝรั่งเศสชอบทานค่ะ feel มันก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนบ้านเราเนี่ยน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แต่ถ้าเป็นปอเปี๊ยะสดเวียดนามเนี่ยเขาจะใช้คล้ายๆกับน้ำจิ้มไก่แต่จะเหลวกว่านะคะ
หรือเป็นน้ำจิ้มถั่วซอสฮอยซินค่ะ
ซึ่งมันก็จะไม่เผ็ดแล้วก็จะออกหวานๆฝรั่งก็จะถูกใจตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อบุญครับ
พี่บุญมาจากจังหวัดอะไร
มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ภูเก็ตอ่านี่นะคะ
ครับ
เจ้าของร้านขายไก่ย่างขายดิบขายดีเลยเนี่ย แนะนำหนูหน่อยมีอะไรมั่ง
ครับผมผมมีไก่ไก่บ้านตัวใหญ่ ๆ นะครับ สิบแปดยูโร
อืม
แล้วก็มีตัวไก่เล็ก
ไก่เล็ก
ครับไก่เล็กสิบยูโร
อืม
แล้วก็มีชาบูโนชาบูโนมันเป็นไอ้นั่นนะครับเป็นหมูครับ แล้วก็มีมันครับ
อ๋อ มันฝรั่งจ้ะ
มันทอดครับอยู่คำว่าแล้วก็มีซอสให้ด้วยครับ
เห็นบอกว่าเป็นสูตรพิเศษเลย
ครับครับสูตรผีบอกอ่ะไม่ใช่ผีบอกสูตรผมครับ
<laughs> วันหนึ่งเนี่ยกี่ตัวพี่
ครับ ผมถ้าเป็นงานใหญ่ๆเนี่ยประมาณกับเกือบถึงร้อยอะครับ เกือบถึงร้อยตัวครับ
ไก่ร้อยตัวสังเวยให้ร้านนี้นะคะ
ครับครับนี่แปดสิบวันเนี้ยครับแปดสิบตัวแล้วเนี่ย
อ่า ยอด
เว้ย
เหลือเหลืออยู่แค่นี้
ครับแค่นี้ครับอินี่ปังก็คือ Combien de temps il faut pour en faire un? Ah, donne-moi à peu près quarante-cinq minutes.
อ่า
Ouais, tu tournes depuis euh, depuis quatre heures du matin. Hein? quatre heures du matin, tu tournes. Ouais, c'est le cas.
เป็นยังไงสนุกไหมคะวันนี้
โหเหนื่อยเหนื่อยมาสองวันแล้ว ไม่พอขาย
อ๋อ จริงเหรอ
ไม่พอขายหมดตั้งแต่เที่ยง
อ่า
หมดแล้วก็คือหมดก็หมดเลยอ่ะ อาทิตย์หน้าจะหนักกว่าอีก
อ่า เมนูร้านนี้อะไรขายดีสุด
แล้วแต่หมู่บ้าน
อ๋อ
อย่างหมู่บ้านเนี่ยชอบกินปอกกะแมนอีกหมู่บ้านหนึ่งชอบกินผัดไทย
แสดงว่าเราไปหลายหมู่บ้านนะคะ
หลายหมู่บ้าน
ก็คือเนี่ยเป็นร้านที่แบบเคลื่อนที่ได้เนาะแม่เนาะ เก็บร่มเก็บ
โอ้แต่แต่เหนื่อยนะเหนื่อย
อย่างนี้ได้ ใช่ไหม
เหนื่อย
รู้จักกันมานานเราเห็นคุณแม่แบบว่าเคยทำงานวันละสิบชั่วโมงเนาะแต่ก่อนเนาะเป็นลูกจ้าง
ใช่ใช่ จ้ะ วันละสิบชั่วโมงทำเยอะเท่าแก่ก็ไม่เห็นใจ เลยออกมาอย่างเงี้ย
เออ
เป็นเจ้านายตัวเอง
โคตรเลิศ ตอนนี้นะคะ เหลือถาดเดียวแบบหลงเหลงแล้วอะ นี่นะคะ นี่เป็นตัวไล่แมงวัน น่ารักมาก ผัดไทยมาแล้ว ผัดไทยมาแล้วค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการทำมาหากินของพี่เขานะคะ เวลาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ขายของในตลาดนัดเนี่ยเนาะหมดเวลาปุ๊บเขาก็ต้องเก็บของกลับบ้าน ทุกร้านจะต้องเก็บกลับบ้านพร้อมกัน เออถ้าเป็นร้านอาหารของเราเองเราจะปิดกี่โมงมันก็เรื่องของเราเนาะแต่ว่าตลาดนัดเนี่ยเขาก็จะคือกำหนดเวลาเนาะเหมือนตลาดนัดไทยอะว่าอ่ะพอถึงเวลาเท่านี้ปั๊บคุณต้องเก็บร้านต้องเคลียร์ของ เพราะว่าเดี๋ยวเทศบาลเขาก็จะเอารถกวาดถนนรถเก็บขยะค่ะ มาทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่รบกวนพี่เขาเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้านพี่พัดพี่บูลกันค่ะ
แล้วพี่เนี่ยมาอยู่ฝรั่งเศสแต่ตอนไหน
รู้สึกจะสองพันยี่สิบสอง
ซึ่งแฟนเป็นคน
คนไทยเป็นนัก
คนไทย
เป็นนักมวยอยู่ภูเก็ต
ฉายานามว่า
สิงห์ไพบูลย์เทียนฮิรัน
จะเล่าให้ฟังว่าเราอะรู้จักกับพี่เขาอะมานานแล้วก็เห็นนะพี่เขาแต่ก่อนแบบวิ่งรับงานเนาะสองล้านในหนึ่งวันน่ะสุดยอด
ตอนแรกก็ทำงานร้านอาหาร ก็ทำงานร้านแรกตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น เลิกห้าโมงเย็นก็ไปลุยต่ออีกร้านหนึ่งถึงสามทุ่ม ทำอยู่อย่างนี้ประมาณปีกว่าๆขายเป็นอาหารไทย
ซึ่งร้านแรกขายอะไรคะ
แต่ว่าเถ้าแก่เป็นคนเวียดนามจีนผสมกันก็เป็นเชฟอยู่ในครัวปรุงซอสให้เขาอยู่
อืม ขายดีมากนะร้านนั้นเราไปกินเขาจะเป็นเอาก๋วยเตี๋ยวมาผัดเป็นแบบซอสผัดไทยซอสแกงเขียวหวานแล้วก็ไปทำอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้าน
อาหารไทยเหมือนกัน
อาหารไทย
แต่มาตอนหลังคือหยุดเพราะว่าเถ้าแก่มีปัญหากับข้างบนคือกลิ่นมันขึ้นไปไงเขาเลยจำเป็นต้องปิด
อื มร้านนั้นน่ะหนูหนูชอบกินอันนี้มากเลยข้าวเหนียวไม่ค่อยมีร้านไหนขายข้าวเหนียวแต่ร้านนี้ขายข้าวเหนียวแล้วพอทีนี้พี่ก็เปลี่ยนใจจะมาเปิดกิจการของตัวเองล่ะคิดอะไรยังไงอยู่
ข้าวเหนียว ข้าว เป็นคนชอบทำอาหารก็เลยลองดูแรกๆก็ทุลักทุเลปีแรกสู้แบบทำงานแบบเหนื่อยมากอ่ะอยู่บ้านเป็นอาชแลมบ้านของหลวงอยู่ชั้นห้าแล้วขนขึ้นขนลงแล้ววันไหนลิฟต์เสียโอ้โห
อืม อื ม
คิดดูเหอะลุยกันนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วตื่นตีสามครึ่งเพื่อลุกมาทำปอเปี๊ยะสด
อ๋อ
เพื่อไปขายตลาดคือเวลาขับรถไปนะถึงก็ต้องจอดรถนอนข้างทางเพราะว่าเหนื่อยถ้าคือคืนขับต่อนี่ชนแน่เลยเอาอุบัติเหตุแน่นอน
อืม
ทำมาผลตอบรับก็พอเราเป็นหน้าใหม่เขาก็ไม่ค่อยซื้อบางทีเขาก็เบะปากบางทีเขาก็เหมือนไม่ชอบบางทีก็มีแขกมาถามว่าเธอรู้จักทำปีกไก่ยัดไส้ปีกน้ำซอสแดงไหมเราก็บอกเราไม่ทำเขาก็ว่าเราเป็นจีนตกจีนต๊อกคือจีนหมา
อืม อุ้ยโห
เออขนาดนั้นเลยนะแล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าคำว่าจีนต๊อกคือคืออะไรพอสามีมาถามบอกว่ามีฝรั่งเขามาว่าเขามาพูดว่าจีนต๊อกโอ้โหสามีโกรธ
อ๋อเหรอ
แต่เขาหายไปแล้วฝรั่งคนนั้น
โอ้ตาย
แหมไอ้ฝรั่งคนนี้ไม่รู้ว่ากำลังล้อเล่นอยู่กับเมียนักมวย สิงห์ไพบูลย์เทียนหิรัญ เดี๋ยวจะโดนจระเข้ฟาดหางหัวแตกแบบแอนตาซินก็ไม่แจกห้าร้อยนะจ๊ะ
ก็เลยสู้สู้กันมาลุยอยู่อย่างนั้นหนึ่งปีเริ่มตลาดใหม่ทำตลาดใหม่ที่เปเซนัสอันนี้บูมเลยค่ะเนี่ยขายไม่ทันอะ
เห็นบอกว่าไก่ย่างเป็นสูตรเด็ด
ของไทยคือทำผสมผสมผสมเสร็จแล้วก็ตักเข้าไปในตัวไก่
อ๋อเหรอ
ไม่หมักข้างนอกถ้าหมักข้างนอกเวลาปิ้งแล้วมันจะไหม้ก็เลยยัดเข้าไปแล้วยัดเข้าไปในตัวไก่เวลาหมุนนะน้ำซอสมันก็จะไหลออกมาเอง
ไก่นะคะ เนื้อแบบจุยซี่ หอมกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วมันจะมีน้ำซอส น้ำซอสอันนี้คือมันเป็นน้ำแบบน้ำจากที่เขาย่างไก่หมักไก่อะ ตอนแรกคิดว่าแม่งไหม้หรือเปล่าวะ แต่ไม่ใช่นะคะเนี่ยมันมีหอมหัวหอมอยู่ แล้วพอมันผสมกับความร้อน ผสมกับน้ำมันไก่อะกลายเป็น caramelize หวานหวานเค็มๆ อืม เพราะของฝรั่งเขาจะใส่เป็น herb oregano เป็นอะไรแบบนี้ วันนี้หนูไปอ่ะเหลือไก่ตัวสุดท้าย แล้วฝรั่งอ่ะ ฉันมาก่อนฉันมาก่อนแล้วใครจะเอาใครจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะก็แย่งไก่ตัวสุดท้ายกันนะ
ใช่ใช่ คือคือแย่งกันจนแบบว่าคือปิ้งไม่ทันอ่ะปิ้งจนเครื่องพังอ่ะ
Comme l'autre l'autre en panne.
ตอนนี้นะคะ เหลือไก่ตัวสุดท้ายจ้ะและลูกค้าสี่คนยืนอยู่นะคะ ต่อรองกันว่าใครจะเป็นคนเอาไก่ตัวนี้ไป ลูกค้าใครจะได้ไก่ตัวสุดท้ายไป ต้องเป่ายิงฉุบกันหรือเปล่า
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Madame, merci.
not text or I'll come off desperate.
บางคนก็ไม่ได้อ่ะก็ต้องมาจองไว้ก่อน
วันหนึ่งสังเวยชีวิตไก่ไปกี่ตัวคะ
ก็เป็นร้อยนะ
ต้องทำบุญเยอะๆนะแม่นะ
ต้อง มาเอ่อเครื่องปิ้งไก่ปิ้งไม่ทัน
วิ่งไม่ทันพังไปเครื่องหนึ่ง
ปิ้งไม่ทัน
แต่งงานกับคนไทยอยู่ด้วยกันสู้ชีวิตไปด้วยกัน แล้วก็
ใช่
นี่แหละจ้ะประสบความสำเร็จนะคะ
ถ้าเรามีแรงเราทำได้ไม่จำเป็นต้องมีผัวรวยผัวจนสู้ด้วยกันทำด้วยกันเดี๋ยวมันก็รวยได้ผัวไทยก็สู้ได้
ใช่ไหม นะ
เออขอโทษอีกนิดนึงคือผัวฝรั่งบางคนเขาก็ดีใช่
อืม ก็แล้วแต่คนเออ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนอาหาร
อืมทุกวันนี้เป็นยังไงมั่งคุณแม่มีรถ
โอ้โหบูมไปที่ไหนก็บูม
ใช่ไหม
มีรถมีตลาดสี่ตลาดห้าตลาดคือลุย
อืม แล้วก็ไม่ได้อยู่ในบ้านของหลวงแล้วนี่นั่งอยู่ในบ้านพี่เขานะคะ ใหญ่โตโออ่ามีสามห้องนอน เออ มีระบงระเบียงอะไรชีวิตดีขึ้นเลยเนาะสามปีเนาะสู้มา
ใช่ สามปีสู้คือกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเพื่อแบบลงทุนนี่แหละ
โอ้ขอขอแอบถามนิดนึงรายได้ตอนที่เป็นลูกจ้างกับตอนเนี้ยต่างกันกี่เท่า
สิบเท่า
ว้าย
สิบเท่า
อนุโมทนาสาธุสุดยอดเลยอ่ะ
ยิ่งอาหารไทยนะฝรั่งยิ่งชอบสะอาดอร่อยแล้วก็บริการดีที่สำคัญคือแถมนี่แหละฝรั่งชอบไม่ต้องเยอะเล็กๆน้อยๆฝรั่งชอบฝรั่งชอบจุดนี้แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องขายแพงมากฝรั่งอย่างบางคนเขามีเงินมาสิบยูโรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาก็ต้องได้กินสองอย่างมาร้านพี่นะได้กินสองอย่าง
เออจริง จริง อ๋อเหรอ ถ้าไปร้านอื่นนี่ไม่อาจจะไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างน้อยกินกับข้าวอย่างหนึ่งแล้วก็มีแหนม แบบนั้นแหละ
แต่อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ที่ว่าพี่มีประสบการณ์เนาะว่าอันนี้มันต้องทำยังไงข้อดีข้อเสียของร้านอาหารเป็นอะไรเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรแบบถ้าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างมาก่อนเราก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราต้องไปเจออะไรยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะเลยแหละจากเราเคยถูกเท่าแก่เอาเปรียบอ่ะเขาเอาเปรียบเราจนเราเก่งอ่ะทำงานอ่ะตอนเช้าก็มาปรุงต้มหมี่ต้มไก่ต้มกุ้งต้มปลาหมึกทำน้ำซอสสารพัดเตรียมของอยู่ในครัวต้องออกมาช่วยเขาล้างกระทะล้างจานเช็ดกระทะเขาเรียกออกไปข้างนอกเราก็ต้องออกไป
อืม อืม
เพื่อไปช่วยเขาล้างกระทะพอล้างเสร็จบ่ายสองต้องเข้ามาข้างในอีกต่อทำต่อ
บ้าหน้าครัวหลังครัวหน้าครัวหลังครัว
ทำต่อ ก็สู้จนสุดๆอ่ะ
คุณแม่อยากฝากอะไรไหมคะ
สู้ด้วยตัวเองได้ก็สู้ขยันเท่านั้นที่ที่จะสำเร็จ
หนูขอขอบคุณพี่มากๆนะคะให้หนูได้มาติดตามชีวิตวันนี้นะคะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
พอกลับมาถึงห้องพักค่ะฉันก็เมือกมากเดินเล่นกลางแดดทั้งวันใส่หมวกด้วยแล้วก็สระผมซึ่งจริงๆแล้วในกระเป๋าเดินทางของชนีน้อยเนี่ยนะคะก็มีทุกอย่างค่ะเครื่องสำอางสกินแคร์ยาสระผมแต่ที่พักเราเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์มาให้เป็นเจลอาบน้ำที่แบบ head to toes ก็คือใช้ได้ตั้งแต่หัวสุดตีนตีนสุดหัวแล้วก็แบบอ่ะฉันก็ใช้ของเขาสิจะเปลืองใช้ของฉันทำไมอ่ะก่อนนอนเราก็สระผมด้วยเจลอาบน้ำครอบจักรวาลอันนี้นะคะก่อนนอนคือไดผมก่อนนะไดผมเป่าแห้งปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาตกใจมากเลยแก ผมอะรังแคเต็มหัวเลยอะนี่ขนาดแค่ข้ามคืนนะ ท่านผู้ชมถ้าเกิดติดตามผักบุ้งมาเรื่อยๆก็เห็นว่าแบบเออผมเราก็จะมีความแบบสลวยเหมือนผีเม้ยเหมือนแม่หญิงผีมอนเนี่ยรังแคเต็มหัวค่ะและภาพต่อไปนี้นะคะจะเปิดหนังศีรษะท่านผู้ชมดูใครทานข้าวอยู่ขอความกรุณารวบช้อนเพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่ลงแล้วนะดูดิมันมาจากไหนอ่ะมันมาแบบหลุดเป็นแผ่นๆแบบเนี้ย เราไปหาข้อมูลใน Google มานะคะเขาบอกว่าผิวหนังเราเนี่ยกับผิวหนังหัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันค่าความเป็นกรดความเป็นเบสไม่เหมือนกันดังนั้นจะมาใช้เจลทำความสะอาดแบบเดียวกันไม่ได้อ่าเพราะว่าสารตึงผิวมันก็ไม่เหมือนกันละอย่างสบู่เหลวเนี่ยการขจัดความมันมันจะมากกว่าแชมพูอันนี้หาใน Google นะจริงไม่จริงบอกฮู้ดอกเขาบอกว่ามันจะมากกว่าแชมพูดังนั้นถ้าเกิดว่าเอาเจลอาบน้ำมาสระผมมันก็ทำให้หนังศีรษะแห้งพอแห้งก็กลายเป็นทุ่งกุลาร้องไห้แตกสลายขาดแล้วก็หลุดเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ
นึกถึงรูปนี้ที่เขาแชร์กันในเน็ตว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เจลทำความสะอาดของผู้ชาย nine in one ทั้งแชมพูครีมนวด สบู่ โลชั่น โฟมโกนหนวด ยาสีฟัน ผงซักฟอก น้ำมันเครื่อง ในขวดเดียวกัน
นะขนาดจีมี่เรายังใช้อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งต่างหากเลยเนาะ นั่นแหละค่ะก็เลยกลับมาตายรังนะคะใช้แชมพูที่เราเอามาด้วยมาจากประเทศไทยค่ะแชมพูมอนเดลเป็นแชมพูที่ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมใครเป็นคนขี้เกียจใช้ครีมนวดผมบ้างไหมคะ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหมที่จะมาครีมนวดผม ไม่มีค่ะ หนาวอยากรีบสระรีบอาบรีบไปค่ะ
หรือบางคนอาจจะกังวลเรื่องเออถ้าเกิดใช้ครีมนวดผมอ่ะมันจะสะสมที่แผ่นหลังหรือเปล่าทำให้เป็นสิวที่หลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะส่วนดิฉันเนี่ยที่ใช้แชมพูโดยไม่ใช้ครีมนวดผมเพราะว่าดิฉันเป็นคนที่มักชอบทำอะไรง่ายๆหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามัก <laughs>
เออมันมันมันรวดเร็วจบดีค่ะ แชมพูมอนเดลนี่นะคะ มีขายมากว่า สามสิบ ปีค่ะ ร้านเสริมสวยต่างจังหวัด คุณหญิงคุณนายลูกคุณหนูภูทรเนี่ยเขาใช้กัน เป็นแชมพูสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้ดอกอัญชัน ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ มีขายใน Shopee นะคะ ราคาขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ผักบุ้งใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้ท่านผู้ชมแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าชาตินี้จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นดูสิ แกมันเหมือนกาวเลยอะหวังว่าตอนเป่ามันจะออกไปนะ เป่าผมเสร็จแล้วนะคะ แผ่นใหญ่ๆเนี่ยออกไปแล้ว เหลือแต่จุดๆเล็กๆ feel ไข่เหา นี่คือผมที่ไม่ได้ใช้ครีมนวดผมนะคะ แล้วผมจะไม่แห้งเสียหรอ นี่ค่ะ
เราจะใช้มอนเดล hair serum ลูบที่เส้นผมช่วยให้ผมสุขภาพดีไม่แห้งเสีย
บึ๊บอย่างนี้เลยบึ๊บ
ใครจะหนีบผมม้วนผมเอา hair serum เนี่ยทาก่อนนะคะ เพื่อแบบเป็นการเคลือบปกป้องเส้นผมก่อนที่จะโดนความร้อนนะคะ hair serum ของมอนเดลเนี่ยมีส่วนผสมของ jojoba oil โสม
ใช้แล้วผมหอมหมื่นลี้ใช้ที่ฝรั่งเศสกลิ่นไปไกลถึงปอยเปตเลยค่ะ
สมัยก่อนอ่ะมันจะมี hair serum ที่มาเป็นเม็ด เปิดจุกกรึกอย่างเงี้ยออกอ่ะเหมือนอันนั้นเลย เนื้อเซรั่มบางเบาซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ราคาขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะ ผักบุ้งใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ก่อนไปฝากข้อคิดค่ะ ฟ้าหลังฝน ถนนลื่นเสมอ เอ้ย ย่อมดีเสมอนะคะ จะพบกับสายรุ้งที่สวยงาม มีท่านผู้ชมหลายคนนะคะ คอมเมนต์มาว่าอยากให้ไปเจอยายไหมจังเลย อยากให้ไปบุกร้านยายไหม อยากไปอยู่ แต่ว่าบ้านของยายไหมเนี่ยห่างจากบ้านของเราเนี่ยหลายร้อยกิโลเมตรเลยนะ ไม่ได้อยู่หน้าปากซอยเรานะ ดังนั้นนะคะ ขอเวลาหน่อยก็มีเกริ่นๆกับยายไหมไว้แล้วแหละว่าแบบเออถ้ามีโอกาสหนูจะแวะไปหานะคะ แต่ถ้ายายไหมจะมาเที่ยวหาหนูก็ได้นะคะ โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
เออโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
Ah, that's very nice. Thank you. Miss Thailand.
หนูมีอพาร์ตเมนต์บุปผาราตรีไว้ต้อนรับยายไหมเนี่ยค่ะ รับประกันไม่เจอผียินดีคืนเงิน
ถ้าท่านผู้ชมสนใจรับชมคลิปเต็ม เรื่องเล่าห้องเช่าผีสิงจากประสบการณ์จริง เดี๋ยวเราแปะคลิปไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ
วันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.